หนูดีมันด้วยจ้า
เห็นมาเลย
อุ้ยป๊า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  ป๊าป๊าเดี๋ยวก่อนเนี่ยหมามีได้ยินเสียงเหมือนใครก็ไม่รู้มาร้องไห้ที่แถวนี้อ่ะ
เฮ้ย
ได้ยินไหมป๊า
จริงด้วยหมอมีพี่นายได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ไหนไหนฟังเสียงสิ เสียงเป็นยังไง
เสียงเหมือนมาจากทางนั้นแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ทางนู้นใช่ไหม
เสียงเหมือนมาจากทางนู้นน่ะทุกคน
เสียงเหมือนคนร้องไห้เลยหมามี
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปดูหน่อยไหมป๊าป๊า
เออเราไปดูกันดีกว่าปะ
ไปไป
ปะพี่นาย
ไปพี่นายเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
เสียงมาจากแถวๆนี้แหละพี่นายได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับ
เฮ้ยพี่นาย นั่นไงมีเด็กร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะพี่นาย
ครับ
ไปดูก่อนนะถ้างั้น
เฮ้ยแต่ป้าอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะพี่นาย
แต่เขา แต่เขาใส่ชุดสไปเดอร์แมน
เขาใส่ชุดสไปเดอร์แมนอ่ะป๊า
เอ้ย จริงด้วยเด็กธรรมดาที่ไหนจะมาใส่ชุดสไปเดอร์แมนอยู่ตรงนี้ดูดิ
เกาะด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อะไรนะ
เกาะด้วย
เกาะด้วยเกาะชิงช้าด้วย
อุ้ยป๊า หรือว่าจะไม่ใช่เด็ก
ไปดูดีกว่า ไป
อุ้ยเอาจริงเหรอป๊า
ใช่ไปถามเขาดูอุ้ย จริงด้วย
เฮ้ย
เหมือนชุดอุ้ยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยอุ้ยไปนู่นแล้ว
นั่นน่ะสิดูสิอุ้ย
ไปนู่นแล้ว โอ้โห
โอ้โห
ห้อยโหน
นั่นน่ะสิหรือว่าเขาจะเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆเนี่ย
หรือเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆ
เอ้าพี่นายพี่นายก็ทำได้เหมือนกันโอ้ย
เดี๋ยวป๊าป๊าไปถามเขาดูก่อนนะ
โอ้ย
หนูหนูหนูเป็นอะไรมาร้องไห้อยู่ตรงนี้เอ้าเอ้าเอ้า
เอ้า
ไปอีกแล้ว
วิ่งหนีอีกแล้วว่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
โอ้โหป๊าป๊าดูสิ
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวป๊าป๊าถามเขาใหม่ก่อนนะ
Okay.
หนูหนู หนูเป็นอะไรอ่ะมาร้องไห้อยู่ตรงเอ้า
เอ้า หนูวิ่งหนีอีกแล้วว่ะ
ไปเตะบอลซะแล้วเอ๊ะสไปเดอร์แมนนี่ยังไงอ่ะพี่นายเราต้องช่วยกันจับสไปเดอร์แมนคนนี้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราจะได้รู้ว่าเขาร้องไห้ทำไม
ถ้าอย่างงั้นน่ะเรามาช่วยจับสไปเดอร์แมนดีกว่าเฮ้ย
จับได้แล้ว
จับได้แล้วจับได้แล้ว
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยปล่อยยายด้วยป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่ได้มาทำร้ายเราไม่ได้มาทำร้าย้เดี๋ยว
ใช่แล ว สไปเดอร์แมนฟังก่อนนะสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนร้องไห้นี่เมื่อกี้นี่เป็นอะไรอ่ะ
หน้ากากหาย
หน้ากากหาย
หน้ากากหา ย
นี่น่าล่ะมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ร้องไห้เพราะหน้ากากหายเหรอ
เอ้ย
ยังไม่
หน้ากากของสไปเดอร์แมนหายเหรอ ใช่อ่ะป๊าป๊า
หนูคือยูของจะไปพ่อจะไปที่เมน
หนูคือลูกสไป
หนูคือลูกของพ่อสไปเดอร์แมน
นั่นน่ะสิ
แล้วหนูมีพลังไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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 
ปล่อยใหญ่ใหญ่เลยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะจะช่วยตามหาหน้ากากสไปเดอร์แมนให้นะโอเคไหมสไปเดอร์แมน
โอเค
อุ้ยป๊าป๊าดูสิสไปเดอร์แมนอ่ะร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
ดูสิเขาอยากได้หน้ากากคืนจริงๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ป่ะสไปเดอร์แมนไม่ต้องเสียใจนะป่ะเดี๋ยวป๊าป๊าอาร์ตอ่ะจะพาไปหาหน้ากากเองป่ะ
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าแล้วป๊าจะพาสไปเดอร์แมนไปหาหน้ากากที่ไหนเนี่ย
เออจริงด้วยต้องถามเขาก่อน แล้วหนูเอาไปลืมไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้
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 แล้วแล้วก่อนที่หนูจะมาตรงเนี้ยหนูไปที่ไหนมา แถวนั้นเหรอ อ๋อแล้วหนูไปทำอะไรแถวนั้นน่ะ
จอจู้
ไปต่อสู้มาโอ้สงสัยระหว่างต่อสู้อ่ะหน้ากากก็เลยหลุดแน่เลยใช่ไหม
ไปต่อสู้ โอ้ย
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเราเริ่มไปตามหาตรงนู้นก่อนดีกว่าเผื่อมันจะเจอใช่ไหมป๊าป๊า
ปะ ปะ โอ้โหโดดมาเลยนะสไปเดอร์แมน พี่นายสไปเดอร์แมนเดี๋ยวเราต้องช่วยกันหาแล้วแหละ ว่าหน้ากากสไปเดอร์แมนน่ะอยู่ที่ไหนพี่นายลองหาดูซิเห็นไหม
อืม ไม่เห็นนะครับ
เออุ้ยนั่นไงครับน้องๆป๊าป๊าเจอแล้วหน้ากากดำๆแดงๆอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่แน่ๆเลย ต้องถามก่อนนะถามสไปเดอร์แมนก่อนสไปเดอร์แมนครับตรงนั้นน่ะใช่ไหมใช่หน้ากากหนูไหมครับตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยอยู่ตรงนั้นเองถ้าอย่างนั้นพี่นายเราหาเจอแล้วอะเราพาสไปเดอร์แมนไปเอาหน้ากากกันเถอะปะ
Let's go.
อุ้ย แย่แล้วสไปเดอร์แมนอยู่ๆก็มีคนใส่หน้ากากมาขวางทางเราไว้แล้วเราจะไปเอาได้ไหมเนี่ยพี่นาย
ไม่รู้ครับ
ลองไปใกล้ๆเขาดูดีกว่าปะ เฮ้ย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 หนีแล้ว หนีแล้วอุ้ยแย่แล้วสไปเดอร์แมน คนใส่หน้ากากเขาจะจับเราอุ้ย หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยตามมาแล้วพี่นายหนีแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ฮ่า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 เจ้าทำใหญ่ไม่ได้หรอกเพราะเจ้าไม่มีหน้ากากสไปเดอร์แมน
เฮ้ยจริงด้วยสไปเดอร์แมนทำไงอะเราไม่มีพลังแล้วเพราะเราไม่มีหน้ากาก
ยังไม่มีพยานอะไรเลย
นั่นนะสิถ้าอย่างนั้นนะเราอ่ะจะต้องผ่านด่านคนหน้ากากเนี่ยไปให้ได้
Okay.
เราต้องรีบไปเอาหน้ากากเราคืนมา ถ้างั้นพี่นายเราต้องมาวางแผนกันพี่นายอ่ะวิ่งเร็วมากใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่นายอ่ะหลอกหน้ากากเนี่ยนะให้เขาวิ่งตามพี่นายแต่พี่นายต้องหนีให้ทันนะรู้เปล่า
ครับ ครับ
ห้ามโดนจับนะรู้ไหม แล้วพี่นายอ่ะพอคนใส่หน้ากากตามพี่นายไปนะสไปเดอร์แมนเราก็ไปอีกทางนึงโอเคไหมไปถ้างั้นเริ่มแผนเลยนะไปเด็กๆพี่นายไปก่อนเลย
Okay.
เฮ้ยได้ผลแล้วสไปเดอร์แมน
ยัง
เรารีบไปกันเถอะ
ยังไม่มีความสามารถขึ้นบันได
เราจะขึ้นบันไดไปใช่ไหม
จะขึ้นบันไดยังไม่ได้
ยังไม่ได้อีกเหรอ
เพราะว่ายังไม่มี ก็สามารถ
แล้วเราต้องทำยังไงไป
ครับ
คานไป โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยอุ้ยแย่แล้วตอนนี้เราหลงทางแล้วอะสไปเดอร์แมนเราทำยังไงดีเราจำไม่ได้แล้วว่าหน้ากากเราอยู่ตรงไหน
ต้องที่ที่สูง ต้องที่ที่สูง
เราต้องขึ้นที่สูงเพื่อที่จะมองเห็นใช่ไหม
ไม่มีพยานอะไรแต่ไม่มีพยานแต่ที่มันใน
เอาถ้างั้นเราขึ้นบันไดไปเลยปะเราเจอบันไดแล้วครับน้องๆเราจะให้สไปเดอร์แมนเนี่ย ขึ้นที่สูงนะ เพื่อที่จะมองดู เห็นแล้วใช่ไหมสไปเดอร์แมน
ใช่
มันอยู่ตรงไหน
ตรงนั้น
ตรงนั้นอุ้ยพี่นายมาแล้วแสดงว่าพี่นายวิ่งหนีหน้ากากตัวนั้นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันหลงทางแล้ว
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยพี่นาย
มันหลงทางเข้าไปในป่า
ฮะ
มันหลงทางเข้ามาในป่า
เหรออ๋อโอเคอุ้ย
เมื่อแต่ตอนนี้มันยัง
นั่นไงเรามองเห็นแล้ว
ตัวยัง
มองจากตรงนี้ไปป๊าป๊าจำได้ แถวๆนั้นแหละครับน้องๆที่มันจะมีหน้ากากอยู่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ก็ไปตื่น
ปะ สไปเดอร์แมนเราไปเอาหน้ากากของเราคืนกันดีกว่าปะถ้าอย่างนั้นเราพร้อมแล้วเราไปเอาหน้ากากเราคืนกันดีกว่าไปเลยเด็กๆไปเลยแมน ไปเด็กๆเราไปต่อกันดีกว่า นั่นไงหน้ากากเราอยู่ตรงนั้น อุ้ย เบรกแทบไม่ทันเลยครับน้องๆดูสิตอนนี้เราเจอคนใส่หน้ากากอีกแล้วอะทำไงดีพลังเราก็ไม่มีด้วย ทำไงดีเนี่ยทำยังไงดี
คิดออกแล้ว
ทำยังไง
มันต้องมีคนที่มันตัวเยอะแล้วจะไปได้มันต้องไปหัวตายังไปเอา
เฮ้ยจริงหรือเปล่าน้องๆครับตรงนู้นน่ะเราเห็นแล้วว่ามันมีสลิงถ้าอย่างนั้นนะเราเอาสลิงอ่ะโหนไปดีกว่าดีไหมพี่นายพี่นายอ่ะลากสลิงไป เอาสไปเดอร์แมนเอาไปเองเลยไปเราต้องข้ามไปให้ได้ถ้าเราโหนสลิงนะครับน้องๆเราจะข้ามหน้ากากหัวกะโหลกนี้ไปได้นะครับแล้วเราจะเอา หน้ากากสไปเดอร์แมนคืนมา มาเด็กๆมากันเลย ปึ๊บ โหสไปเดอร์แมนพร้อมไหมยัง
ไปกันครับ
พร้อมแล้วนะไปเลยว้าว โอ้โห ในที่สุดเราก็ได้หน้ากากกลับคืนมาแล้วสไปเดอร์แมน
ถ้าใครจะและต่อจะไปได้ไหมคนนั้นจะถูกโดนไปช็อต ว้าว ว้าว
เย้ในที่สุดนะเราก็ได้หน้ากากสไปเดอร์แมนกลับคืนมาแล้วไหนสไปเดอร์แมนใส่หน้ากากสิ ปึ๊บอือหืออุยตาเบี้ยวตาเบี้ยว ตาเบี้ยว ปึ๊บโอ้โหพี่นายดูดิเป็นสไปเดอร์แมนตัวจริงด้วย
จะจะโต การที่มันได้
จะโชว์การขึ้นบันไดเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ต้องโชว์หรอกการขึ้นบันไดยิงใยมาเลย โอ้โหสไปเดอร์แมนตัวจริงจริงๆด้วย
แย่แล้วสไปเดอร์แมนได้หน้ากากแล้วอย่างเงี้ยเราต้องรีบหนีดีกว่า ไปดีกว่า
โอ้โหน้องๆครับในที่สุดนะเจ้าปีศาจหน้ากากสีดำอ่ะหน้ากากหัวกะโหลกอ่ะมันก็กลัวสไปเดอร์แมนมันก็หายตัวหนีไปเลยอ่ะสไปเดอร์แมน
จะจะขึ้นมันเลย
สไปเดอร์แมนจะโชว์การขึ้นบันไดอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูสไปเดอร์แมนขึ้นบันไดกัน ตุ้ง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 แช่ตุ้งตุ้งแช่โอ้โหสไปเดอร์แมนขึ้นบันไดแบบตะลุ่มตุ้งแช่เลยครับน้องๆ ไปไหนดูซิการสไลเดอร์ของสไปเดอร์แมน ว้าวโอ้ อ่ะโอเคสไปเดอร์แมนมาแล้วพี่นายมาเลย โอ้โหสุดนะครับพี่นายเราก็ทำภารกิจช่วยสไปเดอร์แมนตามหาหน้ากากสไปเดอร์แมนจนได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะครับน้องๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีช่องโอ้นายช็อตช่องขุนเขาทีวีด้วย
ก็อย่าลืม
แล้วก็ช่าง
นะไปก่อนนะบ๊ายบาย
แล้วก็ช่างหนูดีเกมเมอร์